สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่อ่านเล่น AI เล่าครับ พื้นที่ที่ AI และความอยากรู้มาเจอกัน เพื่อนำเสนอเกร็ดน่ารู้จากหนังสือดีๆ ทั่วโลกครับ
วันนี้อยู่กับดิฉันสมหญิง
และผมสมชายครับ
ค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่าโลกเราทุกวันนี้มันหมุนเร็วมาก
เร็วมากจริงๆ คะ ทุกอย่างดูมุ่งไปที่ความก้าวหน้า การเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่บางทีเราก็อดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ แล้วความหมายของชีวิตแบบเดิมๆล่ะ
ๆ อืม ใช่ใช่
มันหายไปไหน เหมือนเราทำข้อตกลงอะไรบางอย่างกับยุคสมัยนี้ไว้หรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ วันนี้เราจะชวนมาสำรวจแนวคิดนี้นะคะ ที่เรียกว่าพันธสัญญาแห่งโลกสมัยใหม่
อ๋อครับ
ซึ่งมาจากบทที่ 6 ของหนังสือที่ดังมากๆเล่มหนึ่ง Homo Deus ประวัติย่อของวันพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อ ของยูวัล โนอาห์ ฮารารีคนเขียนซาเปียนนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ คนเดียวกันเลยนักประวัติศาสตร์คนเก่งคนนั้นแหละค่ะ
ครับ ในอีกประมาณ 5 นาทีนี้นะครับ เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่า ไอ้ข้อตกลงที่ว่าเนี่ย
อือหือ
ที่มันเปลี่ยนมุมมองเราจากเดิมที่เคยมองหาความหมายจากเบื้องบน จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
มาเป็นการมองหาอำนาจจากข้างในตัวเราเอง จากความสามารถมนุษย์เนี่ย มันคืออะไรกันแน่
น่าสนใจมากค่ะ
เอาละครับ มาเริ่มกันเลยฮารารีเขาใช้คำว่าพันธสัญญา
ค่ะ
อันนี้ต้องย้ำว่าไม่ใช่แบบสัญญากับพระเจ้าเหมือนสมัยก่อนๆนะครับ
อ๋อไม่ใช่แบบนั้น
แต่เป็นเหมือนข้อตกลงที่เรามนุษย์เราเนี่ยแหละทำกับตัวเองในยุคใหม่
เราทำกับตัวเอง
ใช่ครับ แล้วแก่นของมันคืออะไรครับ คุณสมิง
แก่นของมันจริงๆฮารารีสรุปไว้ค่อนข้างชัดนะคะ เขาบอกว่ามนุษย์ยอมแลกความหมายเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ
แลกความหมายเพื่ออำนาจ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ คือสมัยก่อนเนี่ยชีวิตเราถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนการอะไรสักอย่างที่ยิ่งใหญ่
แผนของพระเจ้าหรือธรรมชาติอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นค่ะ มีเป้าหมายทางจิตวิญญาณรออยู่ แต่โลกสมัยใหม่บอกว่า ไม่มีนะ แผนแบบนั้นน่ะ ไม่มี
อ้าว แล้วถ้าไม่มีแผน แล้วเราจะอยู่ยังไงล่ะครับ เหมือนหลงทางเลยสิ
เหนือก็คือโอเค อาจจะไม่มีแผนจากเบื้องบนก็จริงแต่ถ้าเราใช้ปัญญาของเรา
อืม อืม
ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์พัฒนาเทคโนโลยี
อืม
เราจะควบคุมธรรมชาติได้นะ
ควบคุม
ค่ะ เอาชนะโรคภัย ความอดอยาก
อืม
หรือแม้แต่สร้างความมั่งคั่งยืดอายุไขได้
โอ้
นี่แหละค่ะ คือดีลคือข้อตกลง
อืม
ยอมรับความไม่รู้เรื่องแผนการใหญ่ ๆ ไปซะ
ครับ
แต่ให้หันมาเชื่อมั่นในพลังของมนุษย์ ในวิทยาศาสตร์ ในสถาบันที่เราสร้างขึ้นมาแทน เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นบนโลกใบนี้ ไม่ใช่โลกหน้า
โหฟังดูเป็นการเดิมพันที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ เปลี่ยนกระบวนทัศน์เลย
ใช่ค่ะ
เป้าหมายมันเลยเปลี่ยนไปเลยสิครับ จากเดิมที่อาจจะอยากไปนิพพานหรือเชื่อฟังพระเจ้า
ถูกต้องค่ะ
กลายมาเป็นความก้าวหน้าที่จับต้องได้แทน
ใช่เลยค่ะ
อืม
ความก้าวหน้าที่วัดผลได้อย่างเช่นตัวเลข GDP ที่เพิ่มขึ้น
อ่า ใช่ใช่
เทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่ว้าวมาก ๆ หรือการค้นพบทางวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้
การเติบโตกลายเป็นเหมือนเป้าหมายหลัก เหมือนเป็นศาสนาใหม่ไปเลย
คล้าย ๆ อย่างนั้นเลยค่ะ แฮร์รี่เขาก็เปรียบเทียบแบบนั้น เราถูกสอนให้เสียสละวันนี้เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า
อ๋อ เหมือนการลงทุน
ใช่ค่ะ เหมือนการลงทุนเลย แทนที่การบูชายัญในสมัยก่อน
น่าสนใจครับ แล้วอะไรล่ะครับที่มาค้ำจุนในข้อตกลงยิ่งใหญ่นี้ไว้ มันถึงอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้
ก็เพราะเราสร้างกลไกกับสถาบันที่แข็งแกร่งมากๆขึ้นมาสนับสนุนไงคะ
อย่างเช่น
ก็อย่างวิทยาศาสตร์ที่ให้ความรู้ให้เครื่องมือเรา
ครับ
ระบบทุนนิยมที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบไม่หยุดยั้ง
อืม
รัฐชาติสมัยใหม่ที่เข้ามาจัดการสังคม ระบบการศึกษาที่ปลูกฝังแนวคิดนี้ตั้งแต่เด็ก
สื่อต่างๆ ด้วยไหมครับ
ๆ แน่นอนค่ะ สื่อก็มีบทบาทสำคัญมากในการเผยแพร่ความคิดนี้ สถาบันพวกนี้แหละค่ะ ที่เข้ามาแทนที่บทบาทของศาสนาแบบเดิมๆ
แล้วเรื่องศีลธรรมล่ะครับ พอไม่มีศาสนาเป็นหลักแล้ว เรายึดอะไรแทน
คำถามดีมากค่ะ เราก็ต้องการเข็มทิศทางศีลธรรมใหม่ ซึ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่ามนุษยนิยม หรือ humanism นั่นเองค่ะ
มนุษยนิยม ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ คือให้ความสำคัญกับมนุษย์เป็นศูนย์กลาง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มนุษยนิยมบอกว่าประสบการณ์ ความรู้สึก เจตจำนงเสรีของมนุษย์เนี่ยแหละ คือสิ่งสูงสุด คือแหล่งที่มาของความหมายและอำนาจตัดสินใจ
หมายความว่าถ้าเรารู้สึกดี สิ่งนั้นก็ดี
ประมาณนั้นเลยค่ะ อะไรที่เรารู้สึกว่าดีก็คือดี อะไรที่เรารู้สึกว่าถูกก็คือถูก นี่คือฐานคิดทางศีลธรรมที่สำคัญมากๆของโลกสมัยใหม่เลยนะคะ
แต่เหมือนแฮรารีจะไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมครับ เขาเริ่มชี้ให้เห็นรอยร้าวหรือปัญหาของแนวคิดนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก ๆ คือแฮรารีชี้ว่ายิ่งวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นเครื่องมือหลักที่เราใช้สร้างอำนาจในพันธสัญญานี้เนี่ย
ครับ
ยิ่งก้าวหน้าไปเท่าไหร่ โดยเฉพาะความรู้ด้านชีววิทยา ประสาทวิทยา
อืม
มันกลับยิ่งค้นพบข้อมูลที่มาสั่นคลอนความเชื่อแบบมนุษยานิยมซะเอง
สั่นคลอนยังไงครับ
ก็คือวิทยาศาสตร์กำลังบอกเราว่าไอ้ความรู้สึกหรือเจตจำนงเสรีที่มนุษยานิยมบอกว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นแก่นแท้เนี่ย
ครับ
จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้มีอะไรลึกลับขนาดนั้น มันอาจเป็นแค่ผลลัพธ์ของกระบวนการทางชีวเคมีที่ซับซ้อนมาก ๆ ในสมองเรา
เหมือนเป็นโปรแกรม
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นอัลกอริทึมทางชีวภาพที่ทำงานไปตามกลไกของมัน ไม่ได้มีตัวตนหรือเจตจำนงอิสระจริง ๆ อยู่เบื้องหลังแบบที่เราคิด
โอ้โห ถ้าเป็นแค่อัลกอริทึม มันแปลว่าอะไรล่ะครับทีนี้
ผลกระทบมันใหญ่มากนะคะ เพราะถ้ามันเป็นแค่อัลกอริทึมเนี่ย ในทางทฤษฎีแล้วมันก็สามารถถูกทำความเข้าใจได้
ถอดรหัสได้
ค่ะ ถอดรหัสทำนายหรืออาจจะควบคุมหรือสร้างขึ้นใหม่ก็ได้
ควบคุมความรู้สึก
มีความเป็นไปได้ค่ะ แล้วคำถามใหญ่ที่ตามมาก็คือ ถ้าความรู้สึกมนุษย์มันไม่ได้พิเศษกว่าอัลกอริทึมอื่น ๆ เลยเนี่ย
ครับ
อำนาจการตัดสินใจสูงสุดควรจะอยู่ที่มนุษย์จริง ๆ หรือเปล่า
อืม
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าในอนาคตมีอัลกอริทึมภายนอก อย่าง AI ที่มันรู้จักเราเข้าใจความรู้สึกความต้องการของเราได้ดีกว่าตัวเราเองซะอีก
โอ้โห นั่นเป็นคำถามที่ท้าทายรากฐานความคิดเราแบบสุดๆเลยนะครับ ฟังดูน่ากลัวนิดๆด้วย
ใช่ค่ะ มันท้าทายแก่นของพันธสัญญาแห่งโลกสมัยใหม่เลย
งั้นสรุปได้ไหมครับว่า พันธสัญญาแห่งโลกสมัยใหม่เนี่ย ก็คือการที่เรายอมแลกความหมายแบบเดิมๆที่ผูกกับสิ่งเหนือธรรมชาติ
ค่ะ
เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการควบคุมโลก ควบคุมชีวิตผ่านเครื่องมืออย่างวิทยาศาสตร์ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี
อือฮึ
โดยมีหลักมนุษยนิยมที่เน้นความรู้สึกและประสบการณ์ของเรา เป็นเหมือนเข็มทิศทางใจ
สรุปได้ดีมากค่ะ แต่ประเด็นที่แฮร์รี่ทิ้งท้ายไว้ก็คือ ความสำเร็จของพันธสัญญานี้เองนั่นแหละ
ครับ
ที่มันกำลังสร้างความท้าทายใหม่ขึ้นมา เพราะความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เราใช้สร้างอำนาจเนี่ย มันกำลังย้อนกลับมาตั้งคำถามกับคุณค่าที่แท้จริงของประสบการณ์มนุษย์
ซึ่งเป็นหัวใจของมนุษยนิยม
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเป็นรากฐานของโลกที่เราอยู่ตอนนี้เลย มันเป็นวงจรที่ทั้งน่าทึ่งแล้วก็น่าคิดตามมากๆค่ะ
ครับผมเป็นประเด็นที่ต้องกลับไปคิดต่อจริง ๆ ครับ ขอบคุณที่ติดตาม อ่านเล่น AI เล่านะครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ จะช่วยจุดประกายความคิดใหม่ ๆ ให้กับผู้ฟังได้บ้างนะครับ
ถ้าชอบเนื้อหาของเราวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้นะคะ หรือถ้ามีหนังสือเล่มไหนที่อยากให้เราหยิบมาเล่าให้ฟัง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นแนะนำกันเข้ามาได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ